สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซลาร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้ จะมาสอนออนไลน์ EP ที่ 53 นะครับการคำนวณระบบ off-grid ชุดกลางนะครับผมตอนที่1นะครับผม ในตอนนี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะการคำนวณระบบ off-grid ที่มีโหลดประเภทกระชากไฟอยู่ใน ระบบนะครับผมแล้วก็โหลดต่อเนื่องนะครับผม นะ คำว่าโหลดกระชากไฟกับโหลดต่อเนื่องนี้มีคำนิยามสั้นๆนะครับผม คำว่าโหลดกระชากไฟก็คือเป็นโหลดที่มี อัตราการบริโภค กำลังไฟที่สูงในชั่วขณะ นะครับผมอย่างที่เคยกล่าวไปก็คืออย่างเช่นพวกมอเตอร์นะครับผม มอเตอร์ก็เป็นโหลดประเภทกระชากไฟนะครับผมนะ แล้วก็โหลดต่อเนื่อง นะครับผมสวัสดีคุณหัตถนนท์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับนะทักทายกันเข้ามาแล้วนะครับผมโหลดต่อเนื่องก็คือเป็นโหลดที่มีการบริโภคกำลังงานไฟฟ้าต่อเนื่องยาวนานนะครับผมนะอย่างเช่นตู้เย็นนะ อุปกรณ์ประเภทตู้เย็นแล้วก็ CCTV กล้องวงจรปิดนะครับผมนะก็เป็นโหลดต่อเนื่อง โหลดอะไรก็ตามที่ใช้ไฟตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม ก็จัดอยู่ในกลุ่มประเภทโหลดต่อเนื่องนะครับผม นะ ในการคำนวณระบบ off-grid นะชุดนี้เป็นชุดกลางนะครับผมนะตอนที่1นะ สมมุติว่าผมมีตัวอย่างโจทย์ก็คือนะจงออกแบบระบบ off-grid ล้วนโหลดใช้งานมีดังต่อไปนี้นะครับผมนะข้อที่1ตู้เย็นขนาด 6 คิว กำลังไฟ 85 วัตต์ใช้งาน 24 ชั่วโมงนะ เป็นโหลดต่อเนื่องแน่นอนนะถึงมันจะกินไฟไม่เยอะแต่ว่ามันใช้ไฟตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมนะ ข้อที่ 2 เครื่องซักผ้า 10 กิโลกรัม กำลังไฟ 450 วัตต์ ใช้งาน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะอันนี้ก็จะเป็นโจทย์อีก รูปแบบหนึ่งที่เราจะคำนวณว่า ใน 1 วันจะใช้งานอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับผมก็คือ 1 สัปดาห์ก็ซักผ้า ครั้ง 2 ครั้งก็ครั้งละ 3 ชั่วโมงนะต่อสัปดาห์ประมาณนี้โดยประมาณการนะ ข้อ 3 หม้อหุงข้าว ขนาด 1.2 ลิตร กำลังไฟ 650 วัตต์หุงเป็นเวลา 2 ชั่วโมงต่อวันก็คือเช้า ชั่วโมงหนึ่งเย็นชั่วโมงหนึ่งโดยประมาณนะครับ แล้วก็ข้อ 4 หลอดไฟ AC ไฟบ้านขนาด 18 วัตต์ก็คือหลอดไฟประเภทอย่างนี้นะ LED ทั่วไปนะ เป็นจำนวนทั้งหมด 6 หลอดใช้โดยเฉลี่ย 10 ชั่วโมงต่อวันนะ ข้อ 5 ทีวีจอแบนขนาด 40 นิ้วกำลังไฟ 260 วัตต์เปิด เป็นเวลา 12 ชั่วโมงต่อวันนะ อื่นๆนะอย่างเช่นชาร์จมือถือแท็บเล็ตอื่นต่างๆก็ประมาณ 50 วัตต์เป็นเวลา 10 ชั่วโมงต่อวันนะ ก็ จะคำนวณออกแบบระบบ off-grid สำหรับโหลดต่างๆต่อไปนี้นะครับผมนะสวัสดีน้องชลทิศด้วยนะครับสวัสดีพี่ปิยะสวัสดีคุณสนั่นนะทักทายกันเข้ามาแล้วนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์เรียบร้อย ต้องบอกก่อนว่าการออกแบบระบบออฟกริดในลักษณะที่มีโหลดต่อเนื่องด้วยนะแล้วก็โหลดกระชากไฟนะในตัวอย่างนี้โหลดต่อเนื่องก็คือ1ตู้เย็น นะใช้ไฟ24ชั่วโมงแน่นอนนะโหลดกระชากไฟก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะ ก็คือมันจะต้องหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานะมีมอเตอร์เป็นส่วนประกอบก็อยู่ในกลุ่มของโหลดกระชากไฟนะครับผม เราจะคำนวณยังไงจะใช้อุปกรณ์ยังไงนะ ครั้งนี้เป็นตอนที่1นะ เราจะคำนวณเป็น ตอนต่างๆนะก็จะสอนต่อเนื่องกันไปนะ ถ้า สอนคลิปเดียวจบ มันจะใช้เวลาน้อยนะแล้วก็ ทำให้ ความเข้าใจของท่านอาจจะยังไม่ดีพอนะเพราะฉะนั้นจะต้องแบ่งเป็นหลายๆตอนนะ จะต้องกล่าวกันแบบชัดเจนนะ ว่าในการคำนวณแล้วก็ออกแบบระบบจะมีหลักการยังไงทฤษฎียังไงแล้วก็รายละเอียดต่างๆยังไงนะครับผมสวัสดีพี่นาซาวด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีกันเข้ามาแล้วนะครับผมพี่ทำงานไหมครับนี่นะผมเพิ่งออกกะมาก็ ทำภารกิจหลายๆอย่างนะรวมถึง เจ้านี่เลยนะ balance ลิเธียมนะ ให้ดูกันชัดๆเต็มๆเกือบสัปดาห์แล้วนะยังไม่เสร็จนะ ยัง กระแสยังไม่ลงเป็นศูนย์นะ ตั้งไฟแค่นี้ 3.4546 นะแล้วก็ผมมีตัวนะ ตัวนี้นะเป็น switching supply 24 โวลต์ 20 แอมป์นะต่อผ่าน boost แล้วก็ผ่านไดโอด แล้วก็ไฟที่ได้เนี่ยมาชาร์จ balance นะก็ เพิ่งทำเมื่อวานนะก็ตั้งกระแสได้ตั้งโวลต์ได้นะหลายท่านเห็นผมปรับ 5 โวลต์ แต่ว่ากระแสเนี่ยเดินเท่านี้ทำไมผมถึงปรับ 5 โวลต์เพราะว่าผมมีไดโอดอยู่นะ1ตัวนะ ไดโอดที่ขาออกของตัววงจร boost buck converter ทำหน้าที่ในการป้องกันไฟที่ไหลย้อนจากแบตลิเธียมเนี่ยกลับไปหา buck boost นะแล้วก็ตัวมันเองก็ ทำหน้าที่ในการกันย้อนนะก็คือการย้อนไฟจาก แบตนะไปหา buck boost นะสวัสดีพี่ชัยยุทธด้วยนะครับผมทักทายกันเข้ามาแล้วนะครับ ผมที่ผมปรับ 5 โวลต์เพราะว่านะคือ 1 เราชาร์จลิเธียมอยู่ที่ 3.6 นะแรงดันตกคร่อมที่หายไปในไดโอดเนี่ยอยู่ที่ 1.4 โวลต์เพราะว่าเป็นไดโอด bridge มีทั้งหมด 4 ขาแต่ว่ามันจะนำกระแสของ 2 ตัวเพราะฉะนั้นตัวที่นำกระแสจะมีแรงดันตกคร่อมอยู่ตัวละ 0.7 รวมกันก็คือ 1.4 เพราะฉะนั้นแล้วแรงดันขาเข้าผมต้องปรับถึง 5 โวลต์เพื่อเอาไปหักกรอบออกจาก แรงดันของไดโอดนะเพื่อจะได้ไฟออก 3.6 เพื่อชาร์จลิเธียมนะประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะชาร์จทิ้งไว้ จนกว่ามันจะเป็นศูนย์นะหรือว่าลงต่ำมากนะ ก็เกินนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้หายไปประมาณ 2-3 วันภารกิจก็พอสมควรนะ ถ้าว่างจริงก็จะเข้ามาสอนนะ โอเคพี่นาซาวทำงานครับโอเคนะโอเคครับผมนะ ในเรื่องของการคำนวณนะเราจะต้องดูองค์ประกอบการใช้งานของโหลดต่างๆนะอย่างที่บอกไปก็คือมีโหลดต่อเนื่องนะแล้วก็โหลดกระชากไฟนะแบ่งเป็น2กลุ่มนะโหลดหนักโหลดเบาก็ยังไม่ได้พูดถึงนะเพราะว่าโหลดหนักโหลดเบาเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ในการออกแบบ ระบบนะว่าคุณจะต้องมีอุปกรณ์ประเภทอินเวอร์เตอร์เนี่ย เผื่อกำลังสำรองเท่าไหร่นะเผื่อแบตเตอรี่ที่จะใช้เนี่ยเท่าไหร่นะถึงจะเพียงพอนะ การออกแบบระบบ off grid เนี่ยถ้าแบตเตอรี่เราไม่เยอะจริงนะ รวมถึงการใช้งานที่ อาจจะเกินสเปคของแบตไปเนี่ย มันมีความเสียหายแล้วก็มีผลกระทบทำให้ระบบเนี่ยล่มนะหลายวันที่ผ่านมานะแดดไม่มีเลยนะแดดน้อยมากนะแต่ผมก็ยังเปิดแอร์นอนอยู่นะเพราะว่ากลางวันผมใช้ high volt นะเปิดแอร์นะแล้วก็ดึงแบตบ้างนะเพราะว่าแดดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะ ก็วันนี้แดดดีนะแดดจ้าเลยนะถ้ามองไปข้างนอก แดดดีมากนะ ก็หัวใจหลักของการทำ off grid ก็คือเราจะต้องเผื่อสเปคของอุปกรณ์ที่จะใช้ทำระบบเนี่ยให้ดีพอนะเรามาคำนวณนะหา กำลังงานของอุปกรณ์แต่ละตัวดีกว่านะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาบริโภค กำลังไฟเท่าไหร่แล้วใช้เวลานะเท่าไหร่นะอย่างที่บอกไปตามนี้เลยนะ สวัสดีพี่ชายเบียร์ด้วยนะครับผมนะผู้จัดจำหน่ายแบตเตอรี่มือสองนะอยู่ทางฝั่งธนนะขอบคุณนะทุกกำลังใจนะขอบคุณทุกเสียงทุกสายที่ ให้กันมานะครับผมนะบางทีผมหายไปวันสองวันก็ทักกันมาแล้วนะ ว่าเอ๊ะผมหายไปเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยเลิกสอนหรือยัง <laughs> ประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการคำนวณกันนะ บทนี้มันจะ เยอะนิดนึงนะผมก็เลยแบ่ง เป็นตอนที่1นะตอนที่2ตอนที่3ก็ว่ากันไปนะเพราะว่าเรื่องของการคำนวณเนี่ยถ้าเราไม่แม่นจริงเราคำนวณพลาดเนี่ยมันจะทำให้ ผลออกมาเนี่ยมันผิดพลาดนะแล้วก็อยากให้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันไม่ อยากให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะ ผมก็จะสอนแค่นี้แหละแล้วก็ที่เหลือก็จะคำนวณต่อนะในคราวหน้านะ เรามาดูโหลดแต่ละตัวกันนะ ตู้เย็น85วัตต์จริงๆแล้วมันก็เป็นกำลังงานที่ใช้ได้ตลอดนะแต่ว่าปัจจัยที่จะทำให้ตู้เย็นเนี่ยเขากินไฟเพิ่มขึ้นเนี่ยคือ1เราเปิดปิดบ่อยไหมนะ วันหนึ่งอาจจะเปิดปิดประมาณ20รอบ30รอบนะมันก็มีผลทำให้การกินไฟของตู้เย็นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากว่าอากาศร้อนที่เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ภาระของการทำความเย็นเนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่กับตู้เย็นเนี่ยถ้าไม่ค่อยได้เปิดปิดบ่อยเนี่ยการบริโภคกำลังไฟเนี่ยมันก็จะน้อยน้อยกว่ากับตู้เย็นกับที่ เปิดปิดทั้งวันนะยิ่งเปิดปิดทั้งวันนี่ยิ่งแล้วเลยนะ ก็คอมเพรสเซอร์ตัดต่อทั้งวันสนุกเลยนะ เราก็จะคำนวณนะเอา ตู้เย็นขึ้นก่อนนะถึงมันจะกินไฟน้อยก็จริงแต่ว่า มันกินทั้งวันกินทั้งคืนนะ สูตรการคำนวณเหมือนเดิมครับเราอยากจะหาแอมป์นะกระแส เราย้อนกลับไปดูสูตรนะเราอยากจะหาแอมป์ I เท่ากับ P ส่วน V ก็คือกำลังงานหารด้วยแรงดันนะเพราะว่าในโจทย์เนี่ยเขาให้เป็นกำลังงานวัตต์มานะแรงดันเรารู้อยู่แล้วว่าใช้กับไฟ220โวลต์นะเราก็จะได้กระแสตัวนี้จะเป็นกระแสที่คำนวณแล้วเป็นกระแสทางออกก็คือกระแสของทาง220โวลต์นะ เพื่อจะกลับไปคำนวณหาต้นทางหรือว่าแบตเตอรี่ที่เป็น แหล่งกำเนิดพลังงานหลักนะในการ จ่ายให้กับระบบนะ แล้วก็คำนวณหาขนาดของแผงแล้วก็อินเวอร์เตอร์ต่อไปในลำดับ ต่อไปนะ เราก็คำนวณจากโหลดก่อนนะโหลดที่เราใช้แต่ละตัวนะก็เอา85 วัตต์ตั้งหารด้วย220 โวลต์ ได้กระแสอยู่ที่ประมาณ 0.38 แอมป์ AC นะผมจะเขียนไว้นะชัด แอมป์ตัวนี้เป็นแอมป์ AC นะครับผมถ้าใช้ 24 ชั่วโมงนะก็คูณไปก็ได้ทั้งหมด 19.2 แอมป์นะทั้งหมด 24 ชั่วโมงเขาบริโภคไฟเท่านี้นะเขียนใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้นะพักไว้ก่อนนะโหลดตัวต่อไปครับเครื่องซักผ้า 450 วัตต์นะครับผม แต่ว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยเขา บอกมาว่าการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไม่ใช่ต่อวันนะครับ ก็หมายความว่าคุณไม่ได้ซักผ้าทุกวันนะคุณอาจจะซักผ้าวันหนึ่งแค่ 3 ชั่วโมงนะแต่ว่าสัปดาห์หนึ่งซัก2ครั้งก็เป็น6ชั่วโมงนะหรือจะซักวันละ2ชั่วโมงนะ ซัก3วันก็เป็น6ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะ ก็คำนวณนะโดยจะคิดเป็นค่าเฉลี่ยนะครับผมถ้าโหลดเครื่องซักผ้าแต่ถ้าเราสามารถระบุเป็นวันหนึ่งนะใช้กี่ชั่วโมงก็จะง่ายเพราะว่าอะไรคือเราคิดคำนวณที่วันต่อวันในการทำระบบนะเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมาทุกวันอยู่แล้วนะแบตเตอรี่เราใช้หมดวันต่อวันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าโจทย์มาแบบนี้นะคิดเป็นสัปดาห์เนี่ยจะต้องถัวเฉลี่ยต่อวันให้ลงตัวนะออกมานะเพราะฉะนั้นแล้วข้อ2เครื่องซักผ้าเราก็คำนวณเหมือนเดิมครับหากระแสออกมาก่อนนะก็เอา450วัตต์ตั้งหารด้วย220โวลต์นะได้กระแสออกมาที่ 2.04 แอมป์ AC นะ แต่ถ้าเฉลี่ยต่อวันก็ได้จะเป็น 0.29 แอมป์นะเขียนใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้นะ ใน1สัปดาห์มี7วันเอา7ไปหารตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวท่านจะงงว่า0.29 มายังไงก็พอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาหารด้วย7เลยนะเพราะว่าเราจะเฉลี่ยต่อสัปดาห์นะ นับรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับนะนับรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ ตัวต่อไปครับหม้อหุงข้าวนะ650วัตต์นะ ก็สูตรเดิมนะตั้งด้วย650วัตต์หาร220โวลต์นะได้กระแสออกมาเป็น 2.95 แอมป์ AC นะ ใช้งานวันละ2ชั่วโมงนะก็คูณเข้าไปนะได้กระแสทั้งหมด 5.9 แอมป์นะพักไว้ก่อน หลอดไฟนะหลอดข้อที่ 4 หลอดไฟ 18 วัตต์ทั้งหมด 6 หลอดนะคูณกันทั้งหมดได้ 108 วัตต์ ก็ตั้งหารเหมือนเดิมหารด้วย 210 โวลต์ได้กระแส 0.49 แอมป์ AC นะใช้งานวันละ 10 ชั่วโมงนะ ใช้งานวันละ 10 ชั่วโมงนะก็ได้เป็น 4.9 แอมป์นะต่อวันนะ โหลดตัวสุดท้ายไม่ยังตัวสุดท้ายจะเป็น อุปกรณ์อื่นๆนะ ทีวีนะจอแบน 260 วัตต์ สูตรเดิมก็คือตั้งหารด้วย 220 โวลต์นะได้กระแส 1.18 แอมป์ AC เปิดเป็นเวลา 12 ชั่วโมงต่อวันก็ได้เป็น 14.18 แอมป์นะพักไว้ก่อนนะ โหลดตัวสุดท้ายนะอื่นๆ อย่างเช่นพวกชาร์จมือถือเอยอะไรเอย50 วัตต์นะชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะ สูตรเดิมก็คือตั้งหารด้วย 210นะได้ 0.22 แอมป์ AC นะ ใช้เป็นเวลา 10 ชั่วโมงต่อวันก็ได้เป็น 2.2 แอมป์ AC พักไว้ ทีนี้เราก็เอาค่ากระแสทั้งหมดที่เราคำนวณนะ โดยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยรวมกัน บวกรวมกันในตัวที่เป็นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะ ได้ออกมาเป็น 46.67 แอมป์ AC ที่การใช้งานใน 1 วัน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือเป็น กระแสทาง AC นะ หรือถ้าคิดเป็นวัตต์นะ ถ้าคิดเป็นวัตต์ก็คือประมาณ 1267.4 วัตต์ต่อวันนะต่อวันนะครับนะคิดเป็นต่อวันนะ ทีนี้นะลำดับขั้นตอนต่อไปนะใน EP หน้าก็จะสอนเรื่องของการ คำนวณหา ขนาดของแบตเตอรี่ที่จะมาใช้ ในการ เปิดอุปกรณ์พวกนี้นะใช้งานกับระบบ off-grid พวกนี้ว่าจะต้องใช้แบตขนาดกี่แอมป์ จะใช้ระบบกี่โวลต์ดีนะถ้าคำนวณที่ 24 โวลต์นะผมจะเริ่มคำนวณที่ 24 โวลต์แล้วก็ขึ้นไปเป็น 48 นะสเกลของระบบจะเป็นยังไงนะจะคำนวณให้ดูทั้ง 2 ระบบเลยว่าใช้ 24 โวลต์เนี่ยแบตเตอรี่ทั้งหมดจะใช้กี่แอมป์นะในขณะที่ 48 โวลต์ ก็คำนวณเหมือนกันนะแล้วจะใช้แบตเตอรี่ทั้งหมดกี่แอมป์นะก็จะไว้ต่อใน EP หน้านะครับผมนะ สำหรับ EP นี้ก็ จบการบรรยายนะเรื่องของการคำนวณนะออกแบบระบบ off-grid ชุดกลางตอนที่1นะ ก็ได้โจทย์นะการคำนวณนะออกมาเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะรวมถึงเวลาใช้งานต่อวันนะแล้วก็คำนวณกระแสทั้งหมดที่อุปกรณ์ทั้งหมดใช้เนี่ยต่อวันเนี่ย คิดเป็นกี่แอมป์และกี่วัตต์นะก็เป็น หลักการคำนวณที่เหมือนกับระบบอื่นนะที่เป็น DC ล้วนก็ดีนะรวมถึงระบบที่เป็นการคำนวณจาก AC ไปหาต้นทางนะก็คือแบบนี้นะคำนวณจาก การบริโภคกระแสทาง AC แล้วก็กลับไปหาต้นทาง ทีนี้ต้นทางเราจะเลือกเป็นระบบกี่โวลต์ก็ต้องดูว่า ระบบของเราเนี่ย มีโหลดที่เราใช้งานเนี่ยมากแค่ไหนแล้วเราก็เลือกขนาดของ แบตเตอรี่เนี่ยให้เหมาะ กับ ระบบที่เราใช้นะจะเป็น 24 โวลต์หรือว่า 48 โวลต์ก็ช่างนะ ก็จะสอนในคราวหน้านะครับผมนะ วันนี้ก็พามาดูนะ การ balance ลิเธียมก่อนนะครับผมนะ ก็ เกือบสัปดาห์แล้วที่ต่อชาร์จทิ้งไว้นะ ใช้ switching ตัวนี้ตัวเดียวนะตอนแรก ตัวนี้ตัวเดียวนะเมื่อวานเพิ่งประกอบตัวนี้เข้ามานะเอามาขนานชาร์จนะ ด้วยกันนะ เดี๋ยวผมจะวัดกระแสให้ดูนะครับผมว่า กระแสที่ชาร์จอยู่ตอนนี้อยู่ที่กี่แอมป์นะ ทำไมมันนานเต็มทำไมมันช้าเพราะอะไรนะ ยังอยู่ที่ประมาณ 19 นะ ครั้งก่อนก็อยู่ที่ประมาณ 10 นิดๆเพราะอะไรเพราะว่าโวลต์เนี่ยมันไม่ได้สูง ผมเร่งโวลต์เนี่ยไม่ได้ถึงประมาณ 3.4 3.5 นะมันอยู่ที่ประมาณ 3.39 3.4 ต้นต้นเองนะ วันนี้ก็เร่งขึ้นมานะ พอเร่งขึ้นมาปุ๊บเร่งโวลต์แอมป์ก็เพิ่มขึ้นตามนะก็จะจับ balance ชาร์จต่อนะ ต่อไปนะจนกว่าจะเต็มนะแล้วก็ประกอบนะติดตามรีวิวการประกอบแบตชุดนี้ได้นะในคลิปต่อๆไปนะ สวัสดีคุณมัดด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่นะ สำหรับวันนี้นะการสอนออนไลน์ EP ที่ 53 นะครับผมก็จบลงแล้วนะถ้าท่านที่ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะติดตามคลิปย้อนหลังนะก็ เข้าไปดูที่ YouTube Channel ชื่อช่องวิชาโซลาร์เซลล์กันได้นะครับผมนะรวมถึงในกลุ่มนะ โซลาร์เซลล์เพื่อการใช้งานด้วยตัวคุณเองนะครับผมนะแล้วก็กลุ่มโซลาร์เซลล์ทำเองใช้งานจริงนะครับนะผมจะลงคลิปไว้ 2 กลุ่มนะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมในนามผู้บรรยายวิชาโซลาร์เซลล์ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับการสอนออนไลน์ EP ต่อไปนะครับผมนะเราจะคำนวณชุดนี้ต่อนะในคราวหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ